อ่ะโอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน live stream กับเกม Outlast 2 นะ ไม่ได้เล่นนานหายไปนานอีกแล้วทุกครั้งเลย <laughs> นะครับ แล้วตอนนี้เราเพิ่งตื่นจากมา ไม่เราเพิ่งออกจากมาไอ้ตรงที่ โดนฝังใช่ โดนไอ้ตัวที่ยิงธนูใส่ฝัง แล้วก็ แบตเตอรี่2ก้อน ทำไมเขาก่อนเหมือนมีก้อนเดียววะ อีกก้อนหนึ่งมาจากไหนเขาก่อนเหมือนมีก้อนเดียว
I can still find my way to the mine.
เรายังหาทางไปที่เหมืองนั่นได้ ผ้าพันแผลเราเต็ม แบตเตอรี่มี2ก้อน ถ่านอยู่ที่น่าจะ 90% เราต้องไปที่เหมืองภารกิจของเรา แล้วเหมืองไปทางไหนโคตรมืดเลย อุ้ย มีโน้ตด้วย ที่นี่คือที่ที่ข้าโดนสังหารโดยเจ้าเลิร์ดและนิกสมุนของมัน แค้นที่เขา ทำไวน์หกเพราะเขามีนิ้วไม่ครบ ไม่ใช่ความผิดของเขาเลย นี่มันไม่ยุติธรรม และข้าหวังว่าพระเจ้าผู้ทรงเมตตาจะดูแลเขาดีกว่านี้นะ วาง ออกคลิกซ้าย ไม่ได้เล่นนานลืมปุ่มจริง ลืมปุ่ม ลืมทาง ลืมทุกอย่าง ทางนี้ไม่น่าใช่ อุ้ย ตกใจ โอ้โห กิ่งไม้ร่วง น่าจะทางนี้แหละ นะ ก็ไม่เห็นที่อื่นแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ที่ตัวคาน โอ้โหโอ้ยชิโอ้โหมันเหมือนวิ่งไล่ มันเหมือนวิ่งไล่กูมา มันต้องกด C นี่หว่าอุ้ย ฟัก โอ้โห มันต้องกด C เพื่อที่จะคานแบบต่ำที่สุด กด Ctrl มันได้แค่คานแค่นี้ <laughs> เอ๊แล้ว ปกติกดชิปทีเดียวมันก็วิ่งค้างให้เลยไม่ใช่เหรอวะ ไม่ต้องกดค้างนี่ ไม่เปลี่ยนอะไรมันบ้าเนี่ย ก็คาน เอ๊ะหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ อ๋อ เสียงอะไรใครวะ นี่ยาวไปไม่อ่าน เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครอุ๊ย โอ้ลี อะไรอ่ะ โอ้โหมาแขวนคอกันเนี่ยนะ โอ้เฮ้ยเฮ้ย พวกเองเป็นใคร ไหนขอดูสิ
She hanged herself before I could stop
เธอ แขวนคอตัวเองก่อนที่พวกเราจะหยุดเธอได้ทัน
Or she
หรือว่าเธอไม่ได้แขวนคอตัวเองกันนะ
didn't. No. Wait,
ไม่เดี๋ยวไม่ใช่เธอ
not her. He.
เขาเว้ย
Fuck.
ฮะเธอไหนวะ มึงเห็นเป็นใคร เดี๋ยว เบคมึงเห็นเป็นใครมันชื่อเบควะลืมชื่อตัวละครแล้ว อุ้ยแบตจะหมดแล้วอ่ะโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลย เฮ้ยสไลด์แบบเอเปก อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยเกือบนะ ได้เกือบไปคุยกับลากม่วงแล้วไงล่ะ เฮ้ยอุ้ย จุก ให้ตายสิ ลงไม่ได้ ต้องใช้เชือก
A rope. I just need a rope.
เชือกไง ฉันต้องใช้เชือก ขอโทษที่ข้าต้องเอาเชือกไป เพราะข้าต้องใช้มันขึ้นไปบนสวรรค์ ฮ่าฮ่าถ้าไอ้อ้วนน็อตไม่ยอมให้เชือกกับเจ้าแล้วก็ เจ้าค่อยมาพาข้าลงไปและเอาเชือกคืนแล้วกัน เพราะข้าคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะ อย่าบอกนะคนที่แขวนคอเมื่อกี้ <laughs> มึงเอาเชือกไปเนี่ยนะ โอ้โหยู ชิต เกือบแล้วไงล่ะ เรียกใครวะ โอ้ ฮะ เฮ้ย แบต เสียง กูรู้แล้วว่าเสียงใคร ปิด ล็อก เก็บแบต เฮ้ย เดี๋ยว มีคนในบ้าน โอ้ ชิต ไอตอนสองเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครเลยวะ <laughs> เพิ่งมาตอนไหนเนี่ย มาแบบไม่ซุ้มไม่เสียงเลยนะ สวัสดีครับ ผมแค่ต้องการถ่าน อยากได้ถ่านครับ นี่ไง มันอยู่นี่ไง ไปแล้ว อุ้ย ที่นี่มันอันตรายเหลือเกิน อุ้ย Holy shit Holy เอ้ย กด D เอ้ย กด S ก็กูไปกด D เฉย ไปกด D เฉยเลย เฮ้ย ไปด้วยสิ ฮะ โอ้เดี๋ยว กี้ มึงวิ่งเข้าอีกทางหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ เห็นกูเหรอ ไม่เห็นกูหรอก ฮะ เดี๋ยว แล้วมันติดอะไรวะเนี่ยฮะ กูอยู่ในไหนกูอยู่ในไหน ว่ามันช่างลำบากเหลือเกิน แบบ 80% นี่หมดไวมาก เฮ้ยมองไม่เห็น ขนาดกูยังมองมึงยากเลยมึงจะมองเห็นกู เอ้ยมึงตาดีเกินไปแล้วนะ โอ้ยนี่ยังไม่ออกมาเลย กูวนบ้านไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย อ่า เออ แทบจะไม่ได้หายใจ เออไม่พุ่ง อ่ะแล้วทางไหนวะเนี่ย ต้องขึ้นไปข้างบนไปเอาเชือก ทางขึ้นนี่ไง เมื่อกี้เห็นใคร <laughs> สักกับคน ขอเชือกนะ โอ้แล้วกูต้องลงไปเก็บด้วย เฮ้ย มึงอย่าแคมป์ อย่าแคมป์เชือก
Thanks.
ขอบใจนะพวก เอาละขากลับกู ไม่ปลอดภัย 100% อุ้ย มันเห็นกูหรือไงเนี่ย เสียงเพลงนี้ดังอยู่นั่นนะ จู เฮ้ย โดนยิงแน่เลย เฮ้ยรอด รอดได้ไง รอดได้ไง โห รอดเฉยว่ะ เอาละ เจอกัน
Don't touch me! I said get your hands
เฮ้ย มันดึง
Touch disgust me.
เฮ้ย มันตัดเชือก แม่งไม่ได้ดึง
Hey, no! No, goddamn you!
โอ้เอือ อู้ โอ้โห สวัสดีพวก กดใช้งาน เดี๋ยว โอ้โห มึงมาโผล่โรงเรียนอีกแล้ว
The roof.
บนหลังคา ถ้าเป็นที่นี่เราน่าจะ อะไร หลังคา ทำไมเห็นมีแต่ประตู ที่เปิดไม่ได้ เพราะมีหิมะ หลังคา หลังคาไปไหน ไปทางนี้ปะ ไง โอ้โห มืด มืดได้ใจ มืดได้ใจความ มืดแล้วมืดอีก เอ๊ะ ทำไมจอมัน แดงๆ กระพริบกระพริบ หรือว่าวิ่งนานเกินเหรอ รอยเท้า มีรอยเกิบนี่ เฮ้ย ประตูเปิด โอ้โหเปิดมาซะแบบเอ้าแล้วล็อกเฉยเลย อีหยังวะนี่ What the เอ๊ะ โหรอยเลือดนึกว่าอะไร เฮ้ย โอ้ย โอ้ holy shit เอาทางไหนทางไหน เอารอดแล้ว โอเครอดแล้วก็รอด ประตูหน้าต่างเข้าไปเลยสักกัน ทางไหนวะเนี่ย เอ้ยหาทางไม่เจอนี้ ปีนเสาขึ้นไปได้ไหม หาทางไม่เจอครับ โอ้โหเปิดทีอย่างสว่าง วิ่งนานๆก็ไม่ใช่ วิ่งนานแล้วเหนื่อย เอ้า แล้วเมื่อกี้กดใช้ไม่ได้ ไปเบรก ไปกันต่อยาวๆ โอ้โหเกลียดทางยาว ไปกันต่อยาวๆเลยกูเกลียดทางยาว เฮ้ย เสียง อุ้ย แบตเตอรี่ มีผ้าพันแผลไหมครับ ผมต้องการ
How the fuck do I get out of here?
ผ้าพันแผล โอ้ล็อก อุ้ยอุ้ย thank you มีสำรองแล้ว ไปไม่ได้เลยเว้ย เฮ้ยทางออก exit ไม่ได้ อะแล้วประตูมันล็อกหมดเลยเนี่ยให้กูไปไหนเนี่ย เฮ้ยมีกระดาษนี่หว่า อะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย โอ้ลี โอ้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย What the เฮ้ย เจสสิก้า
Jessica!
Come here.
Jess!
เจส
Hey!
Quick, the day is done.
ทางนี้ทางนี้
Oh God, the sun, look down upon thy little one. Oh, light of light,
Jessica!
me this night,
Can you hear me?
and shed round me thy presence bright. I need not fear if thou art near. Thou art my savior, kind and dear. Quick, the day is done.
วันหนึ่งผ่านพ้นไปโอ้พระเจ้าดวงอาทิตย์
Sun, look down upon
จงดูเจ้าตัวน้อยของท่าน
thy little one. Oh, light of light,
โอ้แสงแห่งความนุ่มนวล
me this night,
ช่วยอยู่กับข้าใน
and shed round me
ค่ำคืนนี้เถิด และช่วยให้ท่านปรากฏตัวอย่างพระองค์นั้น
thy presence bright.
สดใส
I need not fear
ข้าไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด
if thou art near.
ถ้าหากพระองค์เป็นผู้ช่วยให้ข้ารอด
Thou art.
ทรงใจดีแล้ว
The day is done.
วันหนึ่งผ่านพ้นไป
O God, the sun,
โอ้ มัน พูดเหมือนเดิมเลยนี่หว่า
look down upon thy little one. O light of light, keep me this night, and shed round me thy presence bright. I need not fear if thou art near. This way, Blake.
Jess, are you there?
เจสคุณอยู่นั่นไหม เจส โอ้โหเจส เจสมึง เจส อ้าว อ้าว เอากูนึกว่าโหลด โอ้ แบตจะหมดอีกแล้ว อุ๊ย สไลเดอร์ ไม่มีอะไร
Lake.
ทะเลสาบ
To the other side of the lake.
ต้องหาทางข้ามไปฟาก ไหนอะทะเลสาบ ไม่เห็นมีทะเลสาบอะไรเลย ต้องหาทางข้ามไปฟากหนึ่งอย่างนั้นเลย อ๋อเนี่ยเหรอทะเลสาบ
Okay.
เปิดทีมองไม่เห็นเลย
Fucking toe in that water.
โอเค
There's something wrong.
ชาแมวมีบางอย่างไม่ปกติ ทะเลสาบนี่ไม่ปกติ ไม่เอาเท้าลงในน้ำเหรอ ลองดูไหมอะ อะไรอะ ถ่ายอะไร ถ่ายเนี่ยเหรอ เอามันต้องมาถ่ายนะฝั่งนี้
The lake smelled like
ทะเลสาบกลิ่นเหมือนกับพวกสารเคมีกับซากอะไรสักอย่างที่ตายแล้วอ่ะ
chemicals.
ลงไปหน่อยไหมเบรก อย่าเลยดีกว่า <laughs> ไม่เอากูก็กลัวไปเหมือนกัน เปิดประตูล็อกเอีย ประตูนี้ ล็อก นี่แอบได้ เปิดไม่ได้ โดดก็ไม่ได้ เอ้าไปทางไหนวะ โอ้ย จะล่วงโดดแค่นี้ก็โดดไม่ข้าม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยทางนั้นมันขึ้นได้ ไม่มีอะไรอ่ะ เอ๊ จำได้มันเคยเข้าหลังบ้านได้นะ แต่จำไม่ได้ว่าเข้าทางไหน เอ๊ะหรือประตูนี้ อ้าวประตูนี้โอ้โห ทำไมกูมองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ มืดก็มืดเหลือเกิน มืดแบบจริงจัง ขึ้นไปข้างบนขอดูในบ้านก่อนแล้วกัน เผื่อมีของ เฮ้ยมีนั่นไง แบตเตอรี่ เปิดรอไว้เลย ขอแบตนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว มีอะไรอีกไหม ไม่มี ไม่มีเราก็ไปกันเถอะ สวัสดีครับ มีใครรอผมอยู่ข้างบนไหม ขอ จะให้แบบขอให้ไม่มีได้ยินเสียงใคร กันนี้ เสียงแบบเวอร์ โอ้บันได โคตรจะไม่ปลอดภัยนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้อย่าไปเดินเด็ดขาดเลยนะ เฮ้ย อะไรกันน่ะ เอ๊ะนั่นมัน เรือเหรอเรือหรืออะไรอ่ะ